สวัสดีค่ะพี่อ่ะโหน่งศรีมาเร็ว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 ค่ะพี่อ่ะโหน่งศรี มามามาพบกันทุกเช้านะคะยามเช้าก่อนที่เราจะไปลุยไปทำงานกันนะจ๊ะวันนี้พร้อมกันหรือยัง พร้อมลุยกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วเราก็เตรียมตัวกันนะเตรียมตัวทำจิตใจให้ร่าเริงทำจิตใจให้สดใสนะคะเพราะว่าพอเราไปทำงานแล้วเนี่ยเราต้องเจอผู้คนอีกเยอะแยะ เยอะแยะมากมายเลยที่จะทำให้เราเนี่ย ที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกว่า เบื่อหน่ายในชีวิต ในระหว่างวัน มีไหมมีไหมบอกโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้เช้าเช้ามาเนี่ยฉันโอ้ อย่างดีนะคะอย่างดีเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะทุกๆวันตอนช่วงเช้า เป็นอะไรที่ดีดีที่สุด สำหรับตัวเรา นะจ๊ะ ทุกเช้าเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะฉะนั้นทุกเช้าเราต้องเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆนะ อารมณ์ต้องดีอาหารที่เรากิน ก็ต้องดีด้วย เลือกกินตอนเช้า <laughs> หลังจากนั้นกินอะไรก็กินเถอะแต่ตอนเช้าขอให้ดีไว้ก่อน เพราะว่า บางคนเนี่ยก็คือเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลากินคือเวลาช่วงที่ทำให้เราอารมณ์ดี ได้กินอาหารที่ตัวเองชอบ กินแล้วสดชื่นกินแล้วอารมณ์ดีอาหารอร่อยไม่มีอะไรมากวนใจ นะเพราะฉะนั้นตอนเช้าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราต้องทำสภาวะจิตใจของเราให้ดีก่อน คิดบวก เช้ามาหัวเราะ ทำตัวให้เบิกบาน ตอนเช้าอะไรอะไรดี จิตใจดีเบิกบานร่างกายเราสุขภาพร่างกายของเราก็จะดีตาม พอไปทำงานแล้วระหว่างวันล่ะทำยังไงดีล่ะพี่อ่ะโหน่งศรี เจอคนนู้นคนนี้คนนั้น ต้องบอกเลยว่า ถ้าเราเจอคนที่พูดในแบบว่าเชิงลบนะแง่ลบ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง ถ้าเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็คือเหมือนกับว่า เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เข้าหูขวาทะลุหูซ้าย ให้มันผ่านผ่านไป ให้มันผ่านผ่านไปแต่เราอย่ามีอารมณ์ร่วม แต่เราอย่ามีอารมณ์ร่วมกับสิ่งลบๆนะจ๊ะ ถ้าเกิดคุณลบเมื่อไหร่ จิตใจคุณนั้นเริ่มห่อเหี่ยวแล้วล่ะ ความสด ความสดชื่น ความแจ่มใสมันก็จะไม่มี แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ร่างกายเราสดชื่นอยู่ตลอดเวลา หลังจาก หลังจากที่เราฟังจบนะ เราเลี่ยงไม่ได้ เราฟังจบ หลังจากจบแล้วเนี่ย ก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วใส่แต่เรื่องราวดีๆให้กับตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่พี่โหน่งทำทุกวันนี้นะ สิ่งที่พี่โหน่งทำทุกวันนี้ ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ของพี่โหน่ง เจอ มันก็เจอลบบ้าง แต่ว่าเราก็เลี่ยงไม่ได้ เจอลบเป็นบางครั้งนะ เราก็ฟัง ฟังแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจ หลังจากฟังเสร็จฟังจบ เราก็ต้องเข้าห้องน้ำ ไปทำอารมณ์ให้ตัวเอง สดชื่น แจ่มใส ปลูกแต่เรื่องราวดีๆให้กับพี่อ่ะโหน่งศรี เงินล้านร้อยล้าน อย่าลืมติดตามเพจนี้ด้วยนะ เพจอ่ะโหน่งศรีเงินล้านร้อยล้านนะ ไปไปลองติดตามดูนะในเพจนี้ได้นะ ระหว่างวันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่ หดหู่ ร่างกายไม่สดชื่น ไม่แจ่มใส สิ่งเหล่านี้บางครั้งเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราด้วย ต่อร่างกายของเราด้วย พยายามทำตัวเองอยู่เสมอ ให้ร่าเริงเข้าไว้ ให้ร่าเริงเข้าไว้ อย่าให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเครียด เครียดกับเรื่องราวต่างๆ พี่โหน่งอ่ะเป็นคนที่เครียด เครียดนะ ก็คือมักจะเครียดเรื่องงาน งานทุกอย่างที่ทำคือมันต้องเป๊ะ มันต้องเป๊ะ ต้องเดะ คือพี่โหน่งเป็นคนที่ปรับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเป็นคนที่ปรับให้เข้ากับสถานการณ์ไม่ค่อยได้ ปรับไม่เป็น คือพี่โหน่งจะทำอะไรพี่โหน่งก็ต้องเป๊ะ เป๊ะ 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 อะไรยังไงก็ต้องแบบนั้นแบบนั้นเลย เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนจะอย่างนี้เลย อะไรที่มันรู้สึกมันผิดมันขัด มันจะทำให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายใจ พอไม่สบายใจเราก็เกิดอาการเครียด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเครียดเมื่อไหร่ วิตามินซีในร่างกายของเราก็จะลดน้อยลง เมื่อวิตามินซีในร่างกายลดน้อยลง มันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราเหมือนกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเครียดมากเลย เรื่องงงเรื่องงานนะ โห แบบฉันทำแบบนี้ ฉัน ฉันทำแบบนี้ไม่ได้อะฉันทำไม่เป็นอ่ะ เพราะยังไงพี่โหน่งก็ต้องเอาเดียวๆตามสเต็ปอะ คือขั้นตอนมันมาขั้นตอนมันมายังไงคือมันต้องมาอย่างนั้นข้อมูลเท็จจริงยังไง ก็คือมันก็ต้องจริงอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยจะเครียดมากเลยเรื่องกับงานแต่พอหลังจากที่ตัวเองนะเข้าสู่โลกออนไลน์เยอะขึ้นเพิ่มมากขึ้น เออเรื่องบางอย่างมันก็ต้องปล่อยวาง เรื่องบางอย่างเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมาก เรื่องบางอย่างเราก็ต้องปรับตัวเอง เพื่อที่ว่าตัวเองจะได้ไม่เครียด เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่เครียดกับเรื่องงาน เอาอีกแล้ว <laughs> ขโมยใช้ทุกวันเลย โอ้ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคนร่วมใช้นะคะมีคนร่วมใช้เซรั่มกับพี่โหน่ง <laughs> เออสงสัยจะใช้ดีแอบใช้ทุกวันเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้อย่างเนี้ยอย่างเนี้ย อย่างเนี้ยพี่โหน่งเขาไม่ชอบนะไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของตัวเอง อะไรที่เป็นของพี่โหน่งมันก็คือของพี่โหน่ง เข้าใจไหม ซื้อเองตังตัวเองเราก็ต้องเป็นคนใช้ ไม่ได้ซื้อเผื่อใคร แล้วพอเห็นใครมาใช้ของตัวเองหยิบของตัวเองไปใช้นะ ก็จะบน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 พร่ำเพรื่อ บอกอะไรอ่ะแล้วทำไมไม่ซื้อเองอ่ะ ตัวเองก็มีตังค์ ไอ้เรื่องของเล็กๆน้อยๆที่จะใช้ตังค์ตัวเองก็ซื้อได้ทำไมไม่ซื้อ มาใช้ของเราอีกแล้ว มาใช้ของพี่ขนงอีกแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรไม่มีไม่มีแบบว่า จะฟักตังค์จ่ายเองเลยเหรอ อันนั้นพี่โหน่งจะเป็นแบบนี้นะเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ชอบให้ใครมาใช้ของตัวเอง เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ เราหามา เพราะฉะนั้นเงินที่เราหามา เราก็จะซื้อของเพื่อตอบสนองตัวเองคนเดียว แต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ละเออเอาเหอะอยากใช้ใช้เหอะ อยากทำอะไรทำเหอะ อยากทำอะไรทำเหอะ อ่ะ เดี๋ยวหาใหม่ได้เดี๋ยวจ่ายเองเดี๋ยวจ่ายเองเปย์ให้ เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เปย์ให้ บางคนเปย์ให้ซะจนลืม จนลืมอ่ะลืมก็ลืมไปเราก็ ไม่ได้ใส่ใจ นะ เขามีสำนึกเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็เอามาคืนเอง หมดไปเยอะเหมือนกันสำหรับพี่โหน่งนะ เรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ ด้วยความใจดี ก็เปย์ให้อ่ะไปไปไป แต่ก็ไม่ได้คืนหมดทุกบาททุกสตางค์ บางอย่างก็ไม่ได้คืนด้วย เออ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ใส่ใจ เพราะยังไงพี่โหน่งเนี่ยก็ยังมีแรงอยู่นะคะ ยังมีแรงมีกำลังใจนะคะ ที่จะมีชีวิต ที่จะมีชีวิต ต่อไป เมื่อเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เราก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เพื่อให้ตัวเองมีรายได้ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นั่นก็หมายความว่าเราก็พร้อมที่จะลุย ลุยที่จะทำงานทุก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 วัน ทุกวัน ทุกวัน แล้วก็สามารถมีแรงนะคะ ออกมาแบ่งปันเรื่องราวของสุขภาพ แข็งแรง พี่โหน่งกินกันอยู่แค่สองตัว ที่จริงอะสามตัวด้วยซ้ำ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นของบริษัทอื่น นะ ตัวที่พี่โหน่งกินนะคะ สองตัวของ อีบา ก็จะมีอยู่สองตัวนี้แหละที่พี่โหน่งกินของอีบานะ ก็จะเป็นสองตัวนี้เลย แคลเซียมกับไฟเพก แคลเซียมกับไฟเพก แล้วที่บ้านของพี่โหน่งอ่ะ พี่โหน่งก็ให้ที่บ้านกินไฟเพก ปกติให้กินวิตามินซี เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันถูกหมักดองด้วยวิตามินซี แต่ว่าการที่เราทานวิตามินซีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เรื่องโควิดณตอนนี้ ตัวหลักถ้ามีงบ เขาเรียกว่าถ้างบน้อย เรากินตัวหลักที่ช่วยในเรื่องของโควิด ก็ต้องกินตัวนี้ไฟเพกตัวเดียว อ่ะพี่หนุ่มก็จัดตัวนี้มาสำหรับพี่หนุ่มหนึ่งตัว แต่เนื่องจากว่าพี่หนุ่มมีปัญหาเรื่องความดันต่ำ ปวดประจำเดือน พี่หนุ่มก็จัดแคลเซียมมากินด้วยอีกตัวหนึ่ง นะ เพื่อบรรเทาอาการที่ตัวเองชอบมึนหัว นอนดึกทีไรเนี่ยต้องบอกเลยว่านอนดึกไม่ค่อยได้ เมื่อก่อนอ่ะโอ้จะนอนดึกเท่าไหร่ฉันก็นอนเถอะ แต่พอแก่ขึ้นทุกวันทุกวัน เอ้ยทำไมเรานอนดึกไม่ได้เลยช่วงนี้ นอนดึกทีไรมีอาการมึนหัว นอนดึกทีไรสุขภาพร่างกายเนี่ยต้องบอกเลยว่า เหมือนกับมีอาการของระบบทางเดินหายใจด้วย นะ เท่าที่สังเกตนะตอนช่วงนี้นะ พอนอนดึกเนี่ยพี่หนุ่มจะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจ เพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มขึ้นมา ช่วงนี้ก็เลยต้องแบบว่ารีบนอนเร็วพักผ่อนเร็ว แล้วก็แบ่งช่วงเวลากันให้ให้มันเหมาะให้มันให้มันเหมาะควรแก่การทำงานบนโลกออนไลน์ แล้วก็การทำงานประจำด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่มีใครรู้หรอกเรื่องสุขภาพของพี่หนุ่ม เท่ากับตัวเราเอง คุณก็เหมือนกันก็ไม่มีใครรู้หรอกเรื่องสุขภาพของคุณว่าคุณเป็นอะไรอะไรยังไง นอกจากตัวคุณเอง เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพของคุณเอง ไม่ใช่เอาแต่บ่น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 แล้วก็โทษนู่นโทษนี่โทษนั่น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวเราเอง ทั้งนั้น เราเป็นคนทำตัวเราเองทั้งนั้น ไม่มีใครเป็นคนทำ นอกจากตัวเรา แต่เราไม่เคยโทษตัวเอง จริงไหม จริงไหม ทุกวันนี้คุณไม่เคยโทษตัวเองเลยว่าสิ่งที่ฉันเป็นโรคอยู่ทุกวันนี้ ฉันเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นมา คนโทษแต่สิ่งรอบข้าง โทษแต่เรื่องอาหารการกิน โทษอะไรอีก โทษสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ แต่คุณไม่เคยโทษตัวเอง สภาพแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่มันเป็นตัวกระตุ้น แล้วทำไมคุณถึงไม่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตัวคุณล่ะ โทษแต่อาหาร อาหารฉันกินนู่นไม่ได้ ฉันกินนี่ไม่ได้ อาหารมันมีกันอยู่แค่เนี้ย แล้วทำไมคุณถึงไม่เลือกกิน ทำไมคุณถึงไม่สรรหาของกินล่ะ ของกินมีเยอะแยะมากมาย อะไรที่คุณกินไม่ได้คุณก็ลองดัดแปลงสิ ลองดัดแปลงสิ ใครกิน ใครที่กินผักผลไม้ไม่ได้ ก็ลองดัดแปลง เขาเรียกว่ากินผักผลไม้แบบสดๆไม่ได้นะ ก็ลองดัดแปลงด้วยการอะไร สกัดมันออกมาเป็นน้ำ เดี๋ยวนี้มีเครื่องปั่นนะคะ อะไรเขาเรียกว่าเครื่องสกัดใช่ไหม เครื่องสกัดน้ำ จากผักผลไม้ ก็ลองเอามาดัดแปลง สูตรมีเยอะแยะมากมาย สูตรการทำน้ำ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่อยากยุ่งยาก แค่หาผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับตัวคุณ มาทานแค่นั้นแหละ แค่นั้น นะของพี่โหน่งจัดอยู่แค่นี้สองตัวนะของอีบาเนี่ย ส่วนที่บ้านก็จะกินแค่ตัวไฟเพก โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า เด็กๆเนี่ยมัน ก็คือเขาว่ายังไม่มีวัคซีนนะคะ ฉีดให้สำหรับเด็กที่มีอายุ ต่ำกว่าสิบสองซึ่งลูกของพี่โหน่งเนี่ยก็ประมาณแค่แปดขวบเก้าขวบ ซึ่งยังฉีดวัคซีนไม่ได้ แล้วก็สามารถติดเชื้อได้แล้วสิ่งสำคัญเลยบอกบอกเลยว่า เด็กๆที่บ้านเนี่ย บางครั้งเนี่ยใส่แมสอ่ะบางครั้งบอกแม่หนูรู้สึกอึดอัดไม่ใส่ได้ไหม เออไม่ใส่ได้ไหมทั้งนั้นหนูเข้าบ้านเลย <laughs> หนูเข้าบ้านเลย นะ ถ้าหนูใส่แมสไม่ได้หนูไม่ต้องออกไปไหน หนูอยู่บ้านเลยไม่ต้องออกถ้าจะออกก็กรุณาใส่แมสด้วยค่ะ บอกอย่างนี้บอกอย่างนี้ถ้าเห็นนะถ้าเห็นนะถ้าเห็นว่า ไม่ได้ใส่แมสปิดจมูกนะก็จะดุทันทีเลย ให้เขาใส่ เพราะว่าทุกวันนี้เราออกไปข้างนอกเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าคนที่เราเดินผ่าน คนที่เราเจอ เขามีเชื้ออยู่หรือเปล่า มีเชื้ออยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราจะรู้อีกทีนึงว่าเอ้ยเราเจอคนนี้อ่ะ แต่ว่าคนเนี้ยเขา เขา ติดเชื้อ มารู้ที่หลังว่าเขาติดเชื้อ อันนี้ก็เลยต้อง มาดูแลตัวเองที่หลังอีกต้องมากักตัวอีกว่าเอ้ย ฉัน สัมผัสกับคนนี้ฉันคุยกับคนนี้ เราก็ต้องกักตัวเองดู ดูอะไรดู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 อาการ ดูอาการนะว่าอาการเราเป็นอะไรยังไง ต้องดูและอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องสังเกตตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงสูงหรือว่าเสี่ยงต่ำถ้าเป็นเสี่ยงต่ำอ่ะมันก็ไม่น่ากลัวเท่ากับพวกเสี่ยงสูง นะพวกเสี่ยงสูงเนี่ยก็คือเป็นพวกที่แบบว่ากินข้าวด้วยกันเออนั่งพูดคุยด้วยกันทำกิจ เออเขาเรียกว่า เวลาเวลากินข้าวหรือนั่งพูดคุยกันเนี่ยคือไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ระวังตัวแล้วบางครั้งเนี่ยคือไม่ได้ล้างมือ ไม่ได้ล้างมือ บางทีเนี่ยคน คนที่เราคุยด้วยบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่ามือเขาเนี่ยเปิดอะไรมาหรือเปล่าเขามีการไอมีการจามใส่มือตัวเองไหม แล้ว เขาเนี่ยฝ่าจะมาถึงที่ทำงานเนี่ยคือเขาเจอใครมาบ้างเขาสัมผัสอะไรใครมาบ้าง เราก็ไม่รู้อีกเพราะฉะนั้นการสัมผัสกันการโดนเนื้อตัวกันเนี่ยบางครั้งมันก็เสี่ยง เสี่ยง เพราะฉะนั้น อย่าลืมที่จะล้างมือ อย่าลืมที่จะล้างมือนะล้างมือให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะ ล้างมือตัวเอง อ่ะมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมนะ พร้อมลุยกันหรือยังจ้าวันนี้ พร้อมลุยกันยัง นะ พี่โหน่งก็ทานแล้วทานผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพร่างกายของตัวเองแหละ สร้างความกระปรี้กระเป๋านะคะ สร้างความกระปรี้กระเป๋าความกระตือรือร้นนะคะ ที่จะไปเคลียร์งาน และต้องบอกเลยว่าอย่าลืมวางแผนการทำงานด้วยนะ ว่าวันนี้คุณจะทำอะไรนะคะ พี่โหน่งนี่ต้องบอกเลยว่าเพิ่งจะเริ่มนะ บอกว่าทุกวันนี้ทำไมฉันเป็นแบบนี้นะ งานฉันมันยุ่งจังเลย งานฉันมันยุ่งจังเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมวางแผนงานให้กับตัวเองด้วยว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก เอางานที่สำคัญก่อน งานสำคัญของตัวเองก่อน นะ งานของคนอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง เคลียร์งานอะไรที่สำคัญก่อนของตัวเองนะ เดี๋ยวพี่โหน่งก็จะไปเคลียร์งานของตัวเองก่อนที่สำคัญสำคัญ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะเคลียร์เสร็จ ไปประมาณ เออหนึ่งงาน สองงาน สามงาน <laughs> ซึ่งเป็นงานสำคัญมาก สามงาน สามงานของพี่โหน่งเมื่อวานนี้เคลียร์ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเคลียร์งานสำคัญอีก หนึ่งงาน เอ่อ มีอะไรอีก แล้วก็งานสำคัญอีกหนึ่งงานที่ไม่ใช่งานของพี่โหน่ง <laughs> อ่ะ ไปกันค่ะ ไปลุยกัน เตรียมสุขภาพร่างกายของตัวเองให้พร้อมแล้ว อย่าลืมเตรียมสภาพจิตใจของตัวเองให้พร้อมด้วยนะ รับสภาวะต่างๆ ที่เราจะต้องปะทะกับคนรอบข้าง ที่เราจะต้องเจออารมณ์ของคนรอบข้าง ว่าแต่ละคนอารมณ์เป็นอะไรยังไงนะ สำหรับวันนี้พี่โหน่งศรีก็ต้องอวยพรให้กับทุกคนนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีบุญกุศลสังขารแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ พี่โหน่งขอให้คุณจงประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำ กับสิ่งที่คุณทำ ทำด้วยสตินะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการใช้สติ นะ ใครที่ทุกข์อยู่ พี่โหน่งขอให้วันนี้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณ ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ที่จะช่วยนำพาคุณเนี่ยให้พบเจอกับแสงสว่าง ได้เจอหนทางนะคะ ที่จะทำให้คุณรอด ทำให้คุณเนี่ยพ้นจากความทุกข์ที่คุณต้องจมมันอยู่มาหลายวันแล้ว ขอให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง และใครที่สุขอยู่นะตอนนี้ อยากจะให้คุณเนี่ยช่วยออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะ หนทางวิธีการอะไรก็ได้ที่ทำให้คนทุกข์เนี่ย ได้เจอหนทางที่จะพบความสุขจากวิธีการของคุณ คุณทำยังไงคุณถึงได้มีความสุขทุกวันนี้ ทำยังไงคุณถึงได้มีความสุขทุกวันนี้ ออกมาแบ่งปันเรื่องราวสิ่งดีๆ ฉันเคยมีอุปสรรคมาก่อน แต่ฉันผ่านอุปสรรคนั้นมาแล้ว ฉันอยากจะแบ่งปันอุปสรรคตรงเนี้ยกับวิธีแก้เนี่ย ให้กับทุกๆคนได้รู้ คุณก็ออกมาบอกออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ ยิ่งคุณให้ คุณก็ยิ่งได้สิ่ง สิ่งที่คุณปรารถนา ทุกๆคนล้วนแต่เจอปัญหา แต่ปัญหาแต่ละคนเนี่ยเจอไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยมาเจอคุณ เขาอาจจะเจอปัญหาเดียวกับคุณ อาจจะเจอปัญหาเดียวกับคุณ แต่ว่าคุณผ่านมาก่อนแล้ว คุณหลุดพ้นปัญหาตรงนี้มาแล้ว ก็อย่าลืมที่จะออกมาแบ่งปันนะคะว่าฉันจะทำยังไงถ้าเกิดฉันเจอปัญหาเหมือนกับคุณ ฉันเจออุปสรรคเหมือนกับคุณ ฉันจะทำยังไง คุณก็อย่าลืมออกมาแบ่งปันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่หนูก็ต้องส่งพวกคุณนะคะ ไปทำภารกิจกับจักรวาลอันเหลือเฟือนะคะ อันเหลือเฟือนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้พี่ฮานงศรีก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย